สวัสดีค่ะ เรียนง่ายได้ความรู้กับครูนุ่น ขอเสนอตอน การเขียนคำขวัญ คำขวัญก็คือข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อให้ข้อคิด ค่านิยมที่ดีงาม เตือนใจให้ระลึก และปฏิบัติตาม หลักการใช้ภาษาในการเขียนคำขวัญนั้น ควรใช้ข้อความที่กระทัดรัดสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้ง เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียว จัดแบ่งจังหวะคำอย่างสม่ำเสมอ มีการเล่นคำเล่นเสียงสัมผัส การซ้ำคำเพื่อช่วยให้จำง่ายขึ้น และเป็นคำตักเตือนให้ปฏิบัติในทางที่ดี เรามาดูตัวอย่างคำขวัญกันค่ะ ห้องสมุดดุจขุมคลังแห่งปัญญา เห็นไหมคะว่ามีการใช้ข้อความกระทัดรัดสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้ง ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย เห็นไหมคะว่ามีการเขียนให้ตรงกับจุดมุ่งหมาย มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียว ขับรถถูกกฎ ช่วยลดอุบัติเหตุ คำขวัญนี้มีการจัดแบ่งจังหวะคำอย่างสม่ำเสมอค่ะ นิยมไทย ใช้ประหยัด ใจสัตย์ซื่อ ถือคุณธรรม คำขวัญนี้นะคะ มีการเล่นคำเล่นเสียงสัมผัส เพื่อช่วยให้จำง่ายขึ้นค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม จะเห็นได้ว่าคำขวัญนี้นะคะ เป็นคำตักเตือนปฏิบัติในทางที่ดีค่ะ เห็นไหมคะ ว่าการเขียนคำขวัญไม่ยากเลย ลองนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปฝึกเขียนคำขวัญดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเรียนรู้ เจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ